จากสาวสวยไปเราต้องมานั่งผ่อนคลายกันนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับ
ไป
คืออย่างนี้ปวดเมื่อยมากปวดเมื่อยมาก แล้วเขาบอกว่าเขามีเก้าอี้ของ OSIM เนี่ยที่มาตั้งอยู่ที่ออฟฟิศไง
อืม
เราได้มีโอกาสทดลองใช้แล้ว แต่ว่าอ้าว อะไรมานั่งอยู่ตรงที่เดิม
เอ้าเออมาอีกแล้ว
อ้าว
อะไรเนี่ย ได้
คุณคุณสมเกียรติ
เดี๋ยวก่อน
คุณปั๊ม
ชื่ออะไรนะลืมไปเลยอะปอมปอมปอม
ได้เครื่องดูดฝุ่นได้ได้เครื่องดูดฝุ่นไปไม่พอจะมาเอา
ปั๊ม
OSIM ด้วย เออ ดีนะฮะ
ถุงเท้าเธอสีสวยมากเลยอะ
เนียนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงเก้าอี้ที่เวลาเราเดินเข้าไปตามร้านเอ่อห้างต่างๆ มาแล้ว OSIM มาแล้วเก้าอี้นวด คุณก็เดินผ่านหน้าร้านเข้าไป
เออ
โดยที่คุณอาจจะไม่เคยได้ลองเก้าอี้นวดเขาเลย ผมเป็นคนคนนั้น สี่ ปีด้วยกันในเดินเข้าไปในห้างเนี่ยไม่เคยได้ลอง โอ้ก็เป็นแค่เก้าอี้นวด เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
มันยังไงคะ
โดนเข้าไปแล้วก็ไปนั่ง
อืม
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา
ติดเลย
บ้านผมมี OSIM แทบทุกรุ่น
อ
ต้องบือกว่าแทบทุกรุ่นเพราะว่าอะไรเวลเวลาทำงานแล้วมันเครียดปวดเมื่อยไปทั้งตัว
ม
ที่เอามาสาธิตให้ดูในวันนี้คือรุ่นท็อปในขณะนี้
ใช่ครับ
จ้ะ
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบอกนิดนึง มี Human ทรี ดี Technology
ค่ะ
อืม
คืออะไรรู้ไหมเวลาคุณนั่งเนี่ยนะฮะ ใครจะนั่งอ่ะ
วอดอนั่นแหละ
วอดอเลยนั่งไปอธิบาย
เออ
อืม
เลย
เวลาคุณนั่งไปเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวสแกนร่างกายเป็น Human Scanning Technology ชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะฮะ Human อะไรนะฮะ
อ่า Human ทรี ดี Massage ครับ
Human ทรี ดี Massage
ครับ
อืม
ดังนั้นครับมันก็จะสแกนตั้งแต่หัวจดเท้าว่าสรีระร่างกายคุณเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าไปนั่งแล้วก็นวดเลยไง เพราะว่าบางคนอาจจะหลังสั้นคอสั้นคอยาวเนี่ย
อืม
พอยืดเสร็จโทษทีต้องถอดนิดนึง
ได้ครับ
ต้องเอาเท้าใส่เข้าไปด้วยนวดเท้า
อ่า นี่
อ่า
แล้วเราก็ยื่นเท้าใส่เข้าไป
ปอมฟิลไปด้วยเร็วๆ อืม
ปอมไอ้สบายไหมเราอ่ะ
สบายไหมเออ
เออนะ
ปอมเหมือนอยู่ตรงแบบชั้น first class ของสายการบินสายการบิน
อ่ะ นี่นี่ฮะวิธีการสแกนให้ให้ให้ดูนี่นิดนึง
อ่า โอเค
นะครับ สแกนไปทั้งร่างกายมันก็จะสแกน
อ๋อต้องสแกนทั้งร่างกายก่อน
ถูกต้องตืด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 เออ
เออ เริ่มจากการสแกนร่างกายของคนที่นั่งนะคะด้วย Human ทรี ดี Technology ก่อนนะคะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของ OSIM เท่านั้นเดี๋ยวเราจะอธิบายไปด้วยระหว่างที่วอดสแกน
อ่าสแกนแล้วสแกนแล้วสแกนแล้ว อ่า
แล้วก็จะมีลูกกลิ้งขนาดใหญ่ที่ยืดกระ
โอ้
โอ๊ยเวอร์ไปเวอร์ไป
ป่าป่าอันนี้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 
ไม่ต้องกลัวไม่
ดิฉัน
acting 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 ใจเย็นใจเย็นอยากทำมานานแล้ว
ต้องกลัว
ดิฉันงงว่าลูกกลิ้งทำให้คุณขนาดนั้นฉันตกใจมากวดอ
โอเค อ่ะต่อต่อ
คุณจะทำอะไรคุณบอกก่อนนะคะ
ได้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 
ดิฉันสามสิบเก้าแล้ว
โอ้ยสบายมา
เขาจะยืดกระดูกสันหลังแล้วก็นวดไปด้วยถูกต้องไหมอันนี้ที่พูดถูกต้องไหมคะ
ก อืม ถูกต้อง สแกนเสร็จแล้วครับ
ใช้เวลานวดสิบห้านาทีนะคะแล้วก็เก้าอี้นวดเนี่ยมีฮีเตอร์ด้วยคุณรู้สึกอุ่นๆไหมคุณวดอ
ถูกต้อง
ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะสามารถเปิดปิด
และนี่เนี่ยสามารถที่จะเอานี่ฮะ เอามือเข้าไปได้ด้วยเห็นป่ะ
สอดเข้าไปนวดมือนวดแขน
เอ อ
อ่า
ได้ด้วย
นี่ไง
และที่
อ่าสอบตรง
นะคะ
สำคัญ
นี้เลยครับครับ
ใช่อ่ะต่อต่อเลยค่ะ
เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะสามารถโหลดแอปพลิเคชันของ OSIM นะคะโหลดได้ทาง iOS หรือว่า Android แล้วก็เลือกโปรแกรมการนวดที่ผ่านสมาร์ทโฟนคือเราสั่งจากสมาร์ทโฟนได้เลย
อย่าหลับนะอย่าหลับ
ไม่
อ่าไม่หลับไม่หลับ
อ่ะ
ว่าจะเป็นโปรแกรมการนวดแบบทุยหนาอันนี้ดีมากเป็นศาสตร์การนวดแบบโบราณของจีน
ทุยน่ะ
ค่ะ
คิดดูว่าทุยหนาอยู่ในเก้าอี้คิดดูแล้วกันเป็นโปรแกรมนวดเท้าให้ความรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากแล้วก็เลือกเพลงจากสมาร์ทโฟนทาง YouTube ได้
อ่ะ
โหลดมาในเครื่องของเรา
โอเค
เดี๋ยวเราพักโฆษณากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาบอกว่าช่วงหน้า
กลับมาคุยกันต่อโปร
อืม
คุณจะได้โปรโมชั่นคือคนอยากได้เก้าอี้
โมชั่น
OSIM ไง
ใช่ โปรโมชั่น
แต่ราคาถูกโคตรใช้คำนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปพูดโปรโมชั่นกันในไลฟ์นะคะ
เออ
ตามดูกันในไลฟ์ด้วย
แต่หลังโฆษณาเราก็จะกลับมาบอกด้วยนะครับพักกันแป๊บหนึ่งคร
โอเค
นอนนอนนัอนหลับตาหลับตาเร็วนอน
บนี่
อ่า เรามาที่เก้าอี้นวดอีกแบบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ที่น้องปอมนั่งอยู่สบายไหมคะ สบายนะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Zero Gravity คือเป็นท่านั่งที่เขาวิจัยมาจากการนั่งของนักบินอวกาศ
อืม
คือในลักษณะการนั่งเนี่ยเท้าจะสูงขึ้น
จ้ะ
แล้วไงต่อคะคุณอ้น
จะช่วยปรับระบบไหลเวียนโลหิตจากขาไปสู่หัวใจไปยังถึงหัวใจยังปอมสั่นอย่าเลยสั่นอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะช่วยลดแรงกดทับบริเวณกระดูกสันหลังแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมนวดเลย
น่าจะถึงน่าจะถึง ค่ะอืม
นี่สุดยอดมาก
ดีไซน์สวยไหมล่ะ
สวยม
สุดยอด
อันนี้เรากำลังนวดที่เราชอบคืออะไรรู้ไหม
ากไฮโซ
อะไรฮะ
นวดหัวไปด้วย
นี่ไง
รู้สึกไงบ้างอะ
คุณก็สบายอยู่คนเดียวเนี่ย
อันนั้นเวอร์ไปแล้ว
มันกดกดมันกดก่อน
เอาอย่างนี้
ขอบอกเลยว่าเก้าอี้ OSIM เป็นเก้าอี้นวดที่สุดยอดที่สุดในโลกแล้ว
ค่ะ
คุณมีแล้วหรือยังครับวันนี้นะฮะ
ใช่วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ ซึ่งเราจะไปบอกท้ายในรายการ
จ้ะ
ในไลฟ์ให้ติดตามกันให้ดีนะคะ
ในไลฟ์
แต่วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะคะ ทางสแตมฟอร์ดด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆแซมฟอร์ดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับพวกเราพรุ่งนี้ขอบคุณน้องปอมด้วยนะคะ
คุณปอมนะ
กลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ